ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเจออะไรเด็กๆจายไปดูขนมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนมากินกันพร้อมแล้วไหม
ฮาโลวี นวีค่ะ พร้อมแล้ว
ไปกันเลย นำแม่ไปเลย เจอแล้วไหมเด็กๆอยู่ตรงไหนคะ
เจอแล้ว อยู่ตรงนี้
นี่เต็มหมดเลย เอาเลือกเลย
เอาอันนี้
พี่นาจ้าอยากเอาอันไหนของพี่นาจ้า
จะแปะลีน่าน่าน่ะ
ไหนที่เปลินนะ
น่าน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่อันนั้นแหละ
อ๋อที่เปลินฮาโลวีนจริงด้วยโอเค
แม่อยากเอานู่นน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เอาสี
อันนี้ ที่ไหนที่ชม
ใช่
ที่ชมของหนูดาวอันนี้เปียน่า
แกน่าเอาอันนี้
อันนี้คืออะไรล่ะ
มันคือฮาโลวีน
อ๋อฮาโลวีนได้กันครบแล้วไหม
ครบแล้ว
นี่กล้องแม่จ๋าได้มาแล้วกล้องนะจ้าไหน กล้องหนูดากล้องเปียน่าเดี๋ยวเราไปกินกันที่บ้านนะ
มีน้ำฮาโลวีนด้วยร้านนี้ที่แปะนู่น
ตรงไหน ไปดูน้ำฟังนู้น โอ้นี่น้ำฮาโลวีนยิบมาเลยยิบมาเลยอายาเราไปเปิดกันที่บ้านกันเลยไปเร็วเด็กๆแทนแทนขนมเต็มหมดเล
ไปไปแทน เลย
ยจะกินอะไรก่อนเพื่อน
นี่ นี่นี่นี่
อันนี้ก็คือที่ติดลิ้นนะมันเป็นอะไรอะพี่อันน่ะ
ใช่ มันเป็นเออเหมือนแทททูแต่ว่ามันติดลิ้น
เป็นขนมกระดาษไหมอะ
ใช่ มันเหมือนกระดาษแต่ว่ามันก็มีความเหมือนแทททูด้วยแบบ
อ๋อ
ต้องใช้น้ำลาย
อ๋อนี่
มันมีหลายแบบค่ะ
นี่มันเป็นแบบนี้นี่
กินได้หลายวัน
กินได้หลายวันเลยเอาลายอะไรของหนูดาเอาลายอันนี้
แม่จ๋า เอามาแปะลิ้นเลย
เอาถือไว้ เดี๋ยวถึงของ
ถือไว้
ของแม่จ๋าเอานกฮูกนี่ของแม่จ๋านกฮูก
เพียงนะเอาฟักทองอู้
ของเพียน่าฟักทองของนาจ้าล่ะ
น่ารัก ทำมั่ว
อืม
มั่วของแม่หมดไง
มัวของแม่หมดนี่ถึงมันใจเพื่อเพียน่า
แบบนี้แปะไปเลยใช่
ใช่เลยเหรอไม่ต้องแกะอะไรเลยเหรอ
ใช่
เอาหนึ่งตั้มพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เอ๊ะอ๋อ
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
เอ๊ะ อ๋อของหนูดาก็เป็นพี่เลย
ของหนูดักสวยว่าเพื่อน
ให้พี่มั่ง
อ่
เพราะว่า
ให้พี่
มั
า
ให้พี่มั่ง
นไม่จาง
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหม
ใช่ใช่กินได้ทั้งอันเลย
อืม มันหอมออกสตรอเบอรี่เนาะ
ใช่เหมือนนมกระดาษ
ถึงต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้
หน้าเป็นลูกอม
โอ้ มฉันจะเสกให้เธอเป็นฟักทองโอ้เป็นฟักทองจริงๆด้วย
แม่จ๋าก็เป็น
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่ อ๋อมันเป็นไฟโอ้เป็นไฟเปลี่ยนลายลายสีนี่เพื่อนๆดูเห็นไหมถ้ากลางคืนน่าจะช่วยนะนี่นี่นี่เป็นไฟแบบนี้
ไฟเหมือนเวลางานเลี้ยง
อ้าวแกะโลอมอ๋อ ข้างในมันเป็นอันนี้ว้าวเป็นฟักทองแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
พี่
นี่ข้างในเป็นพี
น้องพี่น่ารัก
แล้วก็เป็น
ฟักทอง
ฟักทองนี่เป็นฟักทองเลยนะ
เพียหนาวฟักทอง
อ่า
น่าเอาต้องมันเลย
อาใครเอาอะไร
เพียหนาวฟักทองเดี๋ยวดี
ฟักทอง ไม่ใจเอาพี่ไม่ใจจิ้มจิ้ม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง อืม อืม
เหนียวเหนียวเนาะ
ไป
แต่มันก็หวานไงมันเป็นน้ำตาล แต่ว่ามันเอาเอาไปเล่นได้ด้วยไปเต้นได้โอ้ เพียง
เออเออ
ต่อไปอะไรดีอยากกินอะไรล่ะ
อันนี้
อันนี้โอ้เป็นเยลลี่แมงมุม ใช่ไหมจ๊ะแกให้ดูข้างใน ว้าว เป็นแมงมุมเป็นตัวพอดีเลย
น่ากินด้วยหนูก็เอานี่
อุ้ยมีอะไร มีอะไรสี
มีหลายสี
เอาหนึ่ง
หนูแบบ
จองช่ำ กินน้ำก่อน อืม
เหนียว
อืมเออเงี้ยวเนาะ
เหนียว
อืม
อ๋อของเจน่า มีความรสสตรอเบอรี่ เพราะพี่มีความรสส้ม
ก็ไม่จาง โคก
เขาเป็นการโข ไม่
อืม
ตัวตรงกลางมันโค้งมันเลยทุกคน
อืมอ๋ออันนี้หัวกะโหลกถึงก็ใส่ซอสได้กันนี่อันนี้
อันนี้ไม่ใช่เลนนี่
อ๋อ
มันเป็นช็อกโกแลต
มันคือ มันเป็นช็อกโกแลต
กับไวท์ช็อก
ไวช็อกกับอ่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่ บีบว้าวว้าว
พอบีบเดี๋ยวมันจะปิ้วมันเหลือดเลย
นี่นี่นี่ อืม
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 อร่อยไหม
ร้อย อันนี้ร้อย
อืม
ร้อยนะลองช็อกโกแลตว้าวนี่ก็
ขอกินด้วย
อืม อืมช็อกโกแลตก็ร้อย
เกิดยังไง
อืม อืม กัดไม่ออกอ่ะ
กัดออกแค่นิดเดียวแล้วก็กัดออก
เอาไปเหมือนกัน
แค่นิดเดียวลงมากี้อ่ะ
อืม เอาอืมเอา
ร้อย
อันนี้ก็คือน้ำส้มฮาโลวีนเหมือนกัน
แม่แลลินดูดิว่า
หายไปแล้วของแม่
หายแล้วหายแล้วหายแล้วพออะไรรู้ไหมลูก
อืม
พอกินเยลลี่
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยมันมีเนื้อ
น้ำส้ม
เยลลี่นึบนึบ
ใช่เยลลี่
อร่อย
มัน มันเดี๋ยวว่าน้ำแข็งเยลลี่
ไม่ใช่มันไม่มีน้ำแข็งมันก็คือน้ำส้มเยลลี่ต่อไปแม่จ๋าแกอันนี้ลินลินพี่นี่สามารถทำเป็นลินได้
อันก่อน
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
นึกถึงกัน อืม
อร่อยไหม
ร้อย
บางอันนะมันจะแถมเออฟันปลอมให้ด้วย
ร้อย อืม
แต่บางอันจะไม่แถม
อันนี้ร้อย ไม่แม่นน้ำลายแม่
ไม่อร่อย อร่อย
อ๋อ อร่อย อร่อยอร่อยจริง
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
อันนี้เป็นนาพี่ อันนี้ก็เป็นเยลลี่เหมือนกันอันนี้มันออกรสสตรอเบอรี่แม่จ๋าชิมที่อันนี้มันจะออกรสอะไร อืมอันนี้มันกินแอปเปิ้ลเลยนะ
ใช่
อืมดมดูแอปเปิ้ลชิมก่อนแม่จ๋ากระดัวนาพี่ก่อนเลย
ว่าแล้ว โอ้อะไรไหม
อืมแอปเปิ้ล
เออ ไอ้แกนี่
แอปเปิ้ล
ทามือแล้วเพียนะเขาเท้า
น้อย
ในชาติต้องตัวเลยที่กัดกัดมือ
อร่อยไหม
อืมดู
อ๋อแอปเปิ้ล
ดูค่าไปหมดเลย
ซึ่งอันนี้คืออะไรรู้ไหม
ผี
อมยิ้มหัวกะโหลกมันเข้ากับธีมไอ้นี่มากเลยนะฮาโลวีนมากเลยนะนี่ซึ่งอันนี้มันฮักเป็นสีฮักเป็นสะท้อนแสงได้กัน
บอก ตอนกลางคืนมันจะมีแสง
ใช่ มันจะมีแสงดูก่อน
อะไรไหม
อร่อยอันนี้อร่อย อร่อยไหม
ดูได้ผลพื้นเลย
ดูได้เพลินๆเลยไอ้ยา
กินหอมมากเลย
เอออันนี้เขาทำมาเป็นเซตเลยนะ
อันนั้นไม่มีแค่เยลลี่นอนอย่างเดียวมีทุกอย่างเลยมีหลายอย่างจริง
โอ้ โอ้ อ๋อ อันนี้ก็คือเขาใช้รวมเป็นโคกอันนี้เป็นแบบนอนฮาโลวีน
นอนเปรี้ยวนะ
อืม
บอกมันเปรี้ยวมากเปรี้ยวตีนี่
เอาใครเอาสีไหน อ่าเอากินได้ค่ะ
เปรี้ยว พี่ด้านพี่น่ะเปรี้ยว
อืมเปรี้ยวจริง
เปรี้ยวมาก
มาทำไอ้นี่กันเปรี้ยวหน้านิ่ง ใครใครทำหน้าเปรี้ยวเพนะหนึ่งสองสาม ใครเปรี้ยวเพนู่นอยู่กอง ใครเปรี้ยวเพ หวานจัง
ใช่หวาน
หวาน อ้าวมันจะเปรี้ยว มันจะเพมันจะหยอบเพอันนี้มันเปรี้ยวมากเลยนะ
ไม่อันนี้เปรี้ยวมาก
ดันทำมาพอดีเลยไปตัวเลย
ไม่อันนี้เปรี้ยวมากแต่ว่าถ้าคนที่กินเปรี้ยวประจำอ่ะจะไม่เปรี้ยวเลย
อืม อ๋อต่อไปเรามาติดแท็กทูกันดีว่าอันนี้เป็นแท็กทูฮาโลวีน
ใช่ ใช่ เดี๋ยว
ก็คือมีโลโอไม้ด้วยนะโลอมหัวใจ
ดูอม หัวใจ
อ่า
เป็นรสสตรอเบอรี่แน่
ซึ่งก็ ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือแท็กทูนี่มีหลากหลายเลยนะนี่ก็เพียนาเดี๋ยวเพียนาจะติดทีไหน
แก้ม
เกมติดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าทาน้ำก่อนทาน้ำก่อนอ่าของอันนาโรยก่อนห้องพี่นุดาเป็นอันนี้
โอ้ย นูดัก
อาร์ ไอ พี ติดตรงนี้เลยใช่ไหมนี่อ่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆประกอบไปของเพียนาน่าจะโอ้ได้เลยว้าว
แม่เคยดูไหม
ไปดูแกแกเป็นฟักทองจริง ฟักทองแล้วของณัชชาน้องณัชชาแมวที่เกมมานะ แมวที่เกมเนี่ย
อืมตื่นเต้น
<laughs> อะไรนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนี่ของพี่ณัชชาจะติดแมวที่เกม
แมวจะได้หมักผอดเกม
หันมา อันมาครั้งนี้เลยเป็นน้องแมวอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะชุนไม่ได้นะขั้นตอนเนี้ย ถ้าชุนนี่คือคือพังหมดเลยนะ อ่าของนูดาเมื่อกี้ร้องไม่เป็นประสบความสำเร็จเอาไหมมันไม่ติดอันนี้รอบนี้นูดาเอาบ้าน
บ้านผีสิง
บ้านพี่ทิ้ง ฮึบได้แหละของณัชชาที่ของณัชชาอ๋อได้แล้วไหม ว้าวของณัชชาเป็นน้องแมวจริงนั้นเป็นน้องแมว
ว้าว น้อง น้องแมวตอนที่ กำลังเออตกใจอยู่นะ
ได้ไงดิ อ๋อเป็นน้องแมวตกใจอันนี้ของแม่จ๋าเป็นอันนี้ติดที่มือวะไหนกันเลยของหนูดาดิ ล็อกได้แล้วไหม ว้าวของหนูดาวันนี้เป็นบ้านจริงเป็นบ้านจริงของหนูดาแกของแม่ ว้าวของแม่เป็นคางข้าวช่วยมาเลย
แม่จ๋า
ของทุกคนก็ได้ติดหมดแล้วของแม่จ๋าเป็นคางข้าวของพี่ณัชชาเป็นอะไร น้องแม
แม่ครับเอ๊ะ
ว ถึงของพี่นุดา
แม่ดับ
อายาช่องเกมน่ารักเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปติดช่องเกมถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องลูกสาวนายหนังด้วยนะคะบ๊ายบาย